สี่ทักษะที่คนรุ่นใหม่ต้องมีต้องเป็น เพราะถ้าเป็นแล้วมีแล้ว ใครๆก็อยากทำงานกับเรา ขึ้นตำแหน่งได้ง่าย เงินเดือนก้าวหน้าประสบความสำเร็จรวดเร็ว คลิปอันนี้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันเกิดมาจากการที่ตัวจอยเองเนี่ยได้เข้าไปสอนพนักงานรุ่นใหม่ๆ แล้วก็เป็นผู้นำรุ่นใหม่นะคะ ก็เลยเห็นถึงวัฒนธรรมขององค์กรนะคะ แล้วก็การทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมเนี่ย แล้วจอยก็เลยมาสรุปอะนะคะ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะทำคลิปอันนี้เพื่อที่จะบอกว่าน้องๆ หรือเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย สี่ทักษะที่คุณจะต้องฝึกเลยในวันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือการ coordinate นะคะ with others คือ coordinating เนี่ยมันคือการทำงานร่วมกับคนอื่นอยู่แล้ว แต่ว่าคือชื่อมันฟังดูง่ายแต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันหมายถึงว่าเราเองเนี่ยจะต้องสามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของแผนการทำงานอะเพื่อที่จะทำงานกับคนอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราทำงานอยู่ในองค์กรเราก็จะเห็นว่าวัฒนธรรมการทำงานแบบไซโล หรือว่าการทำงานแบบของฉัน ฉันจบวิศวะมา เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยุ่งกับบัญชี เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยุ่งกับฝ่ายการตลาดหรือเซลล์เด็ดขาด ทัศนคติแบบนี้เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างล้าสมัยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำงานแบบนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องที่องค์กรเนี่ยก็จะต้องปรับตัวแล้วก็ปูพื้นฐานให้กับคนทำงานเพื่อที่จะให้ทุกๆคนสามารถทำงานร่วมกับแผนกอื่นๆได้ด้วย มันไม่ใช่งานฉันงานเธออีกต่อไป แต่เราควรปรับคนของเราเนี่ยให้มีความสามารถหลากหลาย เช่น มีภารกิจพิเศษเหมือน Avenger มารวมตัวกันเพื่อปฏิบัติการเฉพาะกิจ ทำงานแบบ cross functional หรือทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน เราก็ต้องสามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องทำได้หมด เชี่ยวชาญได้หมด ตั้งแต่งานถ่ายเอกสารยันวางแผนกลยุทธ์ นี่คือสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่จะต้องมีและจะต้องถูกฝึกนะคะ ถ้าคุณทำได้หลายๆที่ต้องการคุณหมดค่ะ แน่นอนว่าจะทำแบบนี้ทักษะการสื่อสารเนี่ยมันต้องมีประสิทธิภาพมากๆ คุณต้องใช้ skill ระดับสูงเลยแหละ เสมือนว่าคุณกำลังทำ project management skill จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ ทักษะอันถัดไปคือ อี คิว อี คิว เนี่ยคือการตระหนักรู้ถึงปฏิกิริยาการตอบสนองของผู้อื่น เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้ในที่ทำงาน อ่านและตอบสนองลูกค้าได้ เข้าใจเรื่องสภาพแวดล้อมในการทำงานให้มันเป็นเชิงบวก เพื่อที่จะส่งเสริมการทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้น อี คิว เนี่ยจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของ productivity ได้เนาะ เห็นไหม ฟังดูชื่อง่ายๆ แต่ว่าจริงๆมันเป็นทักษะที่ต้องปูพื้นกันมาโดยตลอดนะคะ ทักษะอันที่สามนะคะ คือ negotiation หรือว่าทักษะการเจรจา เป็นเรื่องของการสื่อสารก็จริง แต่การเจรจาเนี่ยมันเป็นขั้นสูงขึ้นไปอีก เพื่อที่จะเป็นการทำงานบนความขัดแย้ง ความไม่ลงตัวกัน ความเห็นต่าง เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของนโยบายหรืออะไรก็แล้วแต่การ negotiation เนี่ยจะทำให้ดีต้องส่งผลลัพธ์เป็นบวกเสมอ จอยยังเห็นหลาย ๆ ท่านเนี่ยทำแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยขาดสะบั้นกันไปหมดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ nego ที่แท้จริงนะคะ อันนี้ก็ต้องฝึกนะคะเด็ก ๆ แล้วก็น้องๆ อันสุดท้ายค่ะ เราเรียกทักษะอันนี้ว่า cognitive flexibility หรือว่าความสามารถในการปรับเปลี่ยนวิธีการคิดของเรา เพื่อที่จะเปิดรับเอาสิ่งใหม่ๆทำในสิ่งและวิธีการใหม่ เพื่อผลลัพธ์ที่แตกต่าง อันนี้มันไม่ใช่แค่การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่า change อย่างเดียวนะ แต่มันคือการเรียนรู้ใหม่หมด การจัดการกับหน้างานใหม่หมด ทักษะเหล่านี้เนี่ยมันคือการที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถทำงานกับคนต่างเจนก็ได้ ต่างความคิดกันก็ได้ แต่คุณจะไม่มีปัญหาเลย เพราะยิ่งต่างคุณยิ่งประสานกันได้เป็นอย่างดี ทักษะอันนี้นะ ใครมีเนี่ยใครๆก็อยากทำงานร่วมกับคุณ ใครๆก็อยากขอฟังคำแนะนำจากคุณถามไอเดียคุณ ฝึกต้องฝึกเรื่องปรับวิธีการคิดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทักษะนี้มีไว้เพื่อแก้ปัญหาใหม่ๆ และแก้ปัญหาเชิงซ้อนได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆทำได้ หรือหัวหน้างานท่านใดทำได้นะคะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีมากนะคะ ยังไงฝากไว้จะพัฒนาคนเริ่มต้นที่พัฒนาตัวเอง และนี่คือทักษะมนุษย์ในยุคดิจิตอลค่ะ